เรามาดูตัวอย่างวิธีการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันวิธีที่1นะคะ คือการหาค.ร.น.ของตัวส่วน โจทย์บอกว่าให้เปรียบเทียบเศษ5ส่วน9กับเศษ7ส่วน12นะคะ จะเห็นว่าตัวส่วนคือ9และ12ซึ่งไม่เท่ากัน อันดับแรกเราก็ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันโดยการหาค.ร.น.ของ9และ12เด็กๆ ก็ไป หาค.ร.น.ในกระดาษทดนะคะ ก็สมมุติ เดี๋ยวครูน้ำชาตั้งให้ดูในนี้นะคะ9และ12ก็หาค.ร.น.นะคะ ใครที่ลืมวิธีการหาค.ร.น.ก็ ต้องย้อนกลับไปดูแบบฝึกหัดที่ ใครที่ลืมวิธีการหาค.ร.น.เด็กๆก็กลับไปทบทวนก่อนนะคะ ใครที่ลืมวิธีการหาค.ร.น.เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะ9และ12เด็กๆก็หาจำนวนนับที่สามารถหารได้ ลงตัวทั้ง2จำนวนนะคะ ก็คือใช้แม่3 3หาร9ได้3 3หาร12ได้4ผลลัพธ์ได้3และ4จะเห็นว่าไม่มีจำนวนนับใดมาทำไมได้คะเด็กๆมาหารได้ลงตัวทั้ง2จำนวน เพราะฉะนั้นแสดงว่าเราทำไมคะ สิ้นสุดการหารแล้วจะได้ว่าค.ร.น.เท่ากับ3คูณ3คูณ4ก็คือ36ได้ค.ร.น.เท่ากับ36เราก็ต้องทำตัวส่วนของเศษ5ส่วน9และเศษ7ส่วน12ให้เท่ากับ36โดยใช้ความรู้เรื่อง เศษส่วนที่เท่ากันนะคะ9ทำอย่างไรให้เป็น36คะเด็กๆ9คูณ4ถ้า9คูณ4แสดงว่า5ของเราก็ต้องคูณ4ด้วยเหมือนกันนะคะ ทำให้ได้ว่าเท่ากับ เศษ20ส่วน36 ต่อมาเราก็ ทำส่วนของ7ส่วน12ให้เท่ากับ36เหมือนกันนะคะ เศษ7ส่วน12 12ทำอย่างไรให้เท่ากับ36คะเด็กๆคูณ3เพราะฉะนั้น7ก็ต้องคูณ3ด้วยเหมือนกันทำให้เราได้ ว่า7คูณ3เป็น21 12คูณ3เป็น36เราก็มาพิจารณานะคะที่เราได้มานะคะเด็กๆ หลังจากที่เราทำตัวส่วนให้เท่ากับค.ร.น.แล้วนะคะเศษ5ส่วน9ก็จะเท่ากับเศษ20ส่วน36เศษ7ส่วน12ก็จะเท่ากับเศษ21ส่วน36จะเห็นว่าตัวส่วนมันทำไมกันแล้วคะเด็กๆมันเท่ากันแล้วเพราะฉะนั้นเราก็เปรียบเทียบเศษส่วนโดยการดูที่ตัวเศษของทั้งสองจำนวนนะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่า21 ซึ่งเราจะเห็นว่า20น้อยกว่า21เราจึงสรุปได้ว่าเศษ20ส่วน36น้อยกว่า เศษ21ส่วน36แต่ยังไม่เสร็จนะคะ เด็กๆเพราะว่า สิ่งที่โจทย์ถามไม่ใช่2จำนวนนี้นะคะแต่คือโจทย์ถาม เศษ5ส่วน9และเศษ7ส่วน12เพราะฉะนั้นเราต้อง ตอบในสิ่งที่โจทย์ถามนะคะเด็กเพราะว่า เศษ20ส่วน36เนี่ยมันก็คือ เศษอะไรนั่นเองคะใช้ความรู้เรื่อง เศษส่วนที่เท่ากัน มันก็คือเศษ5เศษ5ส่วน9ส่วน เศษ21ส่วน36นั้นมันก็ เศษ21เศษ21ส่วน36นั้นก็คือ เศษ7ส่วน12เราจึงสรุปได้ว่า เศษ5ส่วน9น้อยกว่าเศษ7ส่วน21เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะเด็กๆจง เปรียบเทียบเศษ9ส่วน10กับเศษ10ส่วน12จะเห็นว่าตัวส่วนมันทำไมกันคะเด็กๆไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันโดยการหา ค.ร.น.ค่ะ ค.ร.น.นะ อันดับแรกก็ต้องหาค.ร.น.ของ 10 และ 12 นะคะ เราก็ไปแอบคิดในกระดาษทดก่อนก็ได้นะคะเด็ก หรือใครที่ยัง หาค.ร.น.ไม่ได้เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะคะ ก็คือหาจำนวนนับ ที่สามารถหาร 10 และ 12 ได้ลงตัวทั้ง2จำนวน เห็นเป็นเลขคู่ใช้แม่อะไรดีคะเด็กๆแม่2เนาะแม่2ใช้แม่2นะคะ2 2หาร10ได้5 2หาร6ได้2หาร10ได้5 2หาร12ได้6 5และ6ไม่มีจำนวนใดมาหารได้แล้วแสดงว่าเราทำไมคะสิ้นสุดการหารแล้วจะได้ว่าค.ร.น.ของเรา จะได้ว่าค.ร.น.ของ10และ12ก็คือ2คูณ5คูณ6 2คูณ5คูณ6ก็เท่ากับ60นั่นเองค่ะ หลังจากได้ค.ร.น.มาแล้วเราก็มาเปลี่ยนตัวส่วน ของเศษ9ส่วน10และเศษ10ส่วน12ให้เท่ากับ60จำนวนแรกก่อนนะคะเศษ9ส่วน10ใช้ความรู้เรื่องเศษส่วนที่เท่ากันนะคะ10ทำอย่างไรถึงจะกลายเป็น60คะเด็กๆคูณ6เนาะ10คูณ6เพราะฉะนั้น9ของเราก็ต้องคูณ6เหมือนกันถูกต้องไหมคะ9คูณ6เท่ากับ54จะได้ว่า เศษ54ส่วน60ทำจำนวนแรกเสร็จแล้วก็มาทำอีกหนึ่งจำนวนนะคะก็คือ10ส่วน12ใช้ความรู้เรื่องเศษส่วนที่เท่ากันเหมือนเดิมค่ะ12ทำอย่างไรถึงจะกลายเป็น60คะ12คูณ5 10ก็ต้อง คูณ5เหมือนกัน ก็จะได้ว่าเท่ากับ50ส่วน60 ก็จะได้ว่าเศษ 50 ส่วน 60 ทีนี้เราก็มาพิจารณาเศษส่วนจำนวนใหม่ที่เราได้มานะคะ จะเห็นว่าตัวส่วนคือ 60 เท่ากันแล้วเราก็จะมาดูที่ตัวเศษคือ 54 และ 50 เพราะ 54 มีค่ามากกว่า 50 ทำให้ได้ว่าเศษ 54 ส่วน 60 มากกว่าเศษ 50 ส่วน 60 เพราะฉะนั้นเศษ 54 ส่วน 60 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ เศษ 9 ส่วน 10 และเศษ 50 ส่วน 60 ก็มีค่าเท่ากับเศษ 10 ส่วน 12 เราจึงสรุปได้ตามนี้นะคะว่าเศษ 9 ส่วน 10 มีค่ามากกว่าเศษ 10 ส่วน 12 เสร็จแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดู วิธีการเปรียบเทียบ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปรียบเทียบเศษส่วนวิธีที่ 2 กันต่อเลยนะคะ